สวัสดีครับพบกับรายการ Unbox มังงะกันอีกเช่นเคยนะครับผม หายหน้าหายตาไปนานเลยนะครับผมไม่ได้ unbox หนังสือการ์ตูนอย่างนี้มานานมากเลยเนาะแม่เปิดคลิปทีไรทำไมต้องพูดอย่างนี้ตลอดเลยนะนี่มันหายหน้าหายตาไปจริงๆนะฮะคือแบบ ไม่ได้มาทำคลิปอย่างนี้แบบ กี่เดือนแล้วอะประมาณเดือน2เดือนได้เลยนะครับผม unbox เนี่ยเพราะว่าไม่ได้ซื้อหนังสือการ์ตูนเข้าใหม่เท่าไหร่เลยนะครับผมโอเคซึ่งหนังสือการ์ตูนวันนี้ครับผมที่ผมจะมา unbox นะฮะก็กล่องประมาณนี้เลยนะครับผมกล่องประมาณนี้ โอเคเดี๋ยวเรามาดูกันแล้วกันนะว่ามันเป็นหนังสือการ์ตูนอะไรบ้างนะครับผมแต่ผมจะตอนแกะเนี่ยผมอยากจะบอกอะไรสักนิดนึงเนาะโอ้ยขอพลิกก่อนแล้วกัน ก็คือคลิปนี้นะครับผมจะเป็นคลิปอีกคลิปนึงเนาะที่เชื่อมกับอีกวิดีโอนึงนะฮะนั่นก็คือคลิป สอนสั่งหนังสือนะผมจากเว็บหนังสือการ์ตูนชื่อดังอีกเว็บนึงนะฮะผมนั่นก็คือเว็บ phoenixnext.com นั่นเองนะครับผมใครที่อยากรู้วิธีสั่งหนังสือจากเว็บ phoenixnext นะฮะก็รอชมคลิปนั้นออกมาได้เลยนะครับผม <laughs> โอ้ย <coughs> โทษทีนะผมอาจจะพูดติดขัดนิดหน่อยเนาะเพราะว่าช่วงนี้มันคือแบบ ตีสี่กว่าแล้วนะฮะโอเคซึ่งหนังสือการ์ตูนที่ผมจะมา unbox ในวันนี้นะผมไม่รู้ว่าเห็นหรือเปล่าเนาะ กล้องอาจจะไม่ค่อยชัดนิดหน่อยนะครับผมเพราะว่าเปลี่ยนกล้องนะฮะ <laughs> โอเค ตอนนี้คือใช้กล้องมือถือนะครับผมเอาละเปิดมาดูกันนะครับผมฟึบ ซึ่งหนังสือการ์ตูนที่ผมจะมา unbox ในวันนี้นะครับผม สุดท้ายก็ได้ครอบครองนะฮะหนังสือการ์ตูนของค่ายนี้คือจริงๆผมอยากจะบอกว่าหนังสือการ์ตูนค่ายนี้ที่ผมสั่งก็คือค่ายPhoenix เนาะ ก็จะเป็นหนังสือในเครือของคาโดคาวะนะครับผม เป็นหนังสือที่เรียกได้ว่า พรีเมียมนะฮะคุณภาพดีมากแล้วก็ เรียกได้ว่าราคาก็ดีตามไปด้วยนะผมอุ้ยแกะยากจังเลยอะ โอเคฟึบ โอเคแกะได้แล้วนะครับผม มาแกะออกมาเลยฟืบ <coughs> โอ้โหแพ็คมาแน่นมากเลยครับผมแพ็คมาแน่นมาก ก็ โอเคครับผมหนังสือที่ผมมาวันนี้นะผมสั่งจริงๆสั่งมาหลายเรื่องนะฮะสั่งมาประมาณ3เรื่องนะครับผมก็มี นิยายด้วยนะฮะมีนิยายมี novel ด้วยนะครับผม โอเคก็ มาดูที่ novel ซึ่ง novel เนี่ยจริงๆผมไม่ได้อ่านนะฮะเพื่อนผมฝากมาเนาะแล้วก็เขาแถมอะไรมาด้วยนะฮะ โปสการ์ดหรือเปล่า ไม่แน่ใจนะครับผม มันคืออะไรอ่ะ ใครว่าข้าไม่เหมาะเป็นจอมมาร อ๋อนี่น่าจะเป็นแบบใบโฆษณาอะไรของเขาไว้หรือเปล่านะครับผมก็ไม่เกี่ยวนะฮะก็เก็บไว้เนาะอันนี้ก็เป็นเรื่องโอ้ย ลิ้นพัน <laughs> Only Sense Online นะผมเล่ม3เนาะก็อันนี้ของเพื่อนผมนะผมเป็นนิยายเนาะ หนาดีนะฮะเล่มเบ้อเร่อเลย ผมนึกว่าจะเป็น light novel เล่มเล็กๆซะอีกนะฮะผมโอเคเล่มใหญ่มากเลยนะฮะผมอันนี้เก็บไว้เนาะของเพื่อนผมเดี๋ยวผมค่อยเอาไปให้เพื่อนนะฮะแต่ที่ผมสั่งจริงๆจังๆก็คือนี่เลยครับผม2เรื่องนี้นะฮะเรื่องแรกเลยนะครับผมก็คือ ขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีนั่นเองนะครับผมซึ่งขอให้โชคดีมีชัยในโลกแฟนตาซีเนี่ยก็คือเป็นเรื่อง konosuba เนาะถ้าในภาษาญี่ปุ่นก็ konosubarashii อะไรสักอย่างนะชื่อยาวมากเลยขี้เกียจจำนะผมก็เป็นการ์ตูนแนวปั่นๆนะฮะ คือ <coughs> ติดใจจากการ์ตูนที่เป็นเวอร์ชันเมะนะครับผมก็เลยแบบว่าอยากซื้อมาเก็บสะสมจริงๆแล้วก็ซึ่งตอนนี้นะครับผมเขาลดราคาอยู่ด้วยนะฮะลดราคาในเว็บ Phoenix เนาะก็ โปรนี้เนี่ยจริงๆมันมีถึงประมาณวันที่ตั้งแต่เดือนธันวานะครับผมจนถึงตอนนี้เดือนมกรานะครับผมก็โปรยังอยู่นะหมดวันที่31มกราหรือเปล่านะผมจำไม่ได้ก็คือสิ้นเดือนมกรานั่นแหละก็คือเล่มแรกๆของเขาเนี่ยจะลดราคาจาก100กว่าบาทเลยนะครับผมเหลืออยู่แค่ประมาณ50กว่าบาทนะผมไม่เกิน60เนาะก็ถือว่าถูกมากๆเลยนะผมก็ผมสั่งไปเล่ม1เล่ม4เล่ม5นะจริงๆจะสั่งเล่ม2กับเล่ม3ด้วยแต่ว่ามันหมดเนาะแล้วก็ <laughs> ด้วยความกวนตีนของเว็บมันอะคุณผมสั่งไปตอนเที่ยงใช่ไหมแล้วพอตอนบ่ายอะเล่ม2แม่งเสือก restock เข้ามาผมก็เลยต้องสั่งเล่ม2แยกอีกนะผมก็เสียค่าส่งไปอีกแต่ไม่เป็นไรนะฮะรวมค่าส่งกับช่วงนี้ที่ลดราคาก็ยังคุ้มกว่าซื้อแบบราคาเต็มอยู่ดีเนาะ โอเคแล้วก็อีกเรื่องนึงที่ผมซื้อมายันจบเลยนะผมก็คือขอให้ระเบิดตู้มๆในโลกแฟนตาซีนะผมก็คือจะเป็น spin-off จากเรื่องขอให้โชคดีมีชัยเนาะก็จะเป็นเนื้อเรื่องของน้องเมกุมินนั่นเองนะครับผมก็ เป็นนางเอกนั่นฮะ <laughs> ใครจะอวยตัวไหนไม่รู้แต่ผมอวยน้องเมกุมินนะครับผมก็คือน้องน่ารักมากเลยนะครับผมก็เหมาะกับการเป็นนางเอกเนาะซึ่งจริงๆเนี่ย คือผมแบบค่อนข้างที่จะดีใจนะผมเพราะว่าหนังสือ Phoenix เนี่ยผมไม่เคยเก็บสะสมมาก่อนเลยนะผมนี่ก็เป็นครั้งแรกเลยเนาะที่ผมซื้อหนังสือของ Phoenix นะฮะ ก็คุณภาพหนังสือผมไม่รู้นะว่าพรีเมียมขนาดไหนนะผมลองมาแกะกันเลยดีกว่านะฮะ อุ้ยใช้กรรไกรแล้วมันเสียวว่ะ <laughs> ขอใช้นิ้วธรรมดาแล้วกันนะหามุมเอา โอเค เอ้ย แกะไงวะ แกะยากมากเลย <laughs> มันซีลมันแน่นมากเลยนะครับผม โอเคครับแกะได้สักทีนะฮะโอ้โหนานมากเลยคือแบบ ซีลมันหนามากเลยเนาะ <laughs> โอเคก็โอ้โหหนังสือคุณภาพหนังสือนะฮะจับก็รู้สึกถึงความพรีเมียมเลยนะครับผมโอเคก็มาลองเปิดดูหน้าสีด้วยนะฮะหน้าสีด้วยข้างในปกก็ประมาณนี้เนาะ ก็ไม่มีอะไรมากนะผมเปิดมาหน้าแรกหน้าสีด้วยนะครับผมก็ถือว่า พิมพ์ออกมาได้ ดีเหมือนกันเนาะในกล้องเนี่ยผมอาจจะถ่ายออกมาได้ไม่ค่อยชัดมากนะผมกล้องค่อนข้างที่จะมัวนะฮะ โอเคแต่ว่าคุณภาพหนังสือนะครับผม ดีอยู่นะฮะดีอยู่ ใช้ได้เลยนะครับผมแต่ ผมไม่รู้นะว่า ทำไมเล่มมันบางขนาดนี้นะ <laughs> เล่มมันบางมากเลยเนาะก็คือถ้าเทียบกับราคานะผมคือราคาเต็มมัน115บาทเลยนะฮะ แต่ว่าผมได้มาเนี่ยราคาที่ประมาณเล่มละ50กว่าบาทเลยนะครับผมก็ถือว่าคุ้มมากๆเลยเนาะ พูดแล้วผมอยากเทียบกับหนังสือของแบบค่ายอื่นจังเลยอะ ผมลองเอาหนังสือของรักพิมพ์มาเทียบดูหน่อยดีกว่าวะ คือแบบอยากรู้มากๆเลยอะว่ามันแบบคุณภาพเนื้อกระดาษมัน ต่างกันขนาดไหนนะครับผม เนื้อกระดาษ เฮ้ยผมไม่รู้นะว่ารักพิมพ์นี่ มันดีกว่าหรือเปล่าเนาะแต่ว่ารักพิมพ์เนี่ยค่อนข้างที่จะ กระดาษอาจจะแบบเป็นถนอมสายตาอาจจะดูเหลืองกว่าหน่อยนึงนะฮะส่วนในนี้เนี่ยผมไม่แน่ใจเนาะคือ กระดาษก็ ดูบางๆกว่าหน่อยนะฮะแต่ก็ถือว่าพิมพ์ออกมาได้ดีนะผมไม่เหลืองเท่าของรักพิมพ์เนาะ ก็ถือว่าใช้ได้นะผมใช้ได้50กว่าบาทนะฮะถือว่าไม่แพงเนาะ เล่มต้นๆนะครับผมแต่ว่าเล่มหลังๆเนี่ยก็คือหลักร้อยทั้งนั้นเลยนะครับผม <laughs> เล่ม3เล่ม4เล่ม5เนี่ยรู้สึกจะประมาณแบบ100ขึ้นเนาะ <laughs> ผมจำไม่ได้นะฮะแต่ก็โอเคยังไงก็ถือว่าได้คุ้มราคาอยู่ดีซึ่งบางคนเนี่ยอาจจะสงสัยเนาะว่าทำไมหนังสือของค่าย Phoenix เนี่ยราคามันถึงแพงจังเลยพี่ แม่งเล่มละ100กว่าบาทใครจะไปซื้อวะคือจริงๆเนี่ยที่มัน100กว่าบาทเนี่ยคือมัน มีเหตุผลของมันนะครับผมอย่างแรกเลยนะครับผม Phoenix นะฮะ ก็คือเป็นแบรนด์ของคาโดคาวะนะผมจับมือกับอมรินทร์เนาะซึ่งก็เป็นบริษัทในประเทศไทยนะผมคาโดคาวะเนี่ยถ้าใครรู้จักกันดีก็จะเป็นเจ้าของลิขสิทธิ์หนังสือการ์ตูนแล้วก็อนิเมะรวมถึงหนังสือ นิยายหลายๆอย่างนะผมที่เกี่ยวกับวงการการ์ตูนเนี่ยของฝั่งญี่ปุ่นนะฮะก็เรียกได้ว่าเขาเนี่ยยกฐานการผลิตมาผลิตในประเทศไทยเลยดี เลยทีเดียวนะฮะ <laughs> ลิ้นพันมากเลยโอ้ยอะไรวะเนี่ย ก็คือมันค่อนข้างที่จะพรีเมียมเพราะว่าทางญี่ปุ่นเนี่ยเขาลงมาจัดการเองนะครับผมซึ่งความพรีเมียมของมันเนี่ยมันดีอย่างหนึ่งก็คือ มันหาซื้อแบบเด็กทั่วไปมันหาซื้อไม่ค่อยได้เนาะคนที่แบบว่าจะเก็บก็แบบไม่จำเป็นต้องแย่งเก็บกันเท่าไหร่นะฮะผมแล้วก็อีกอย่างหนึ่งเขา reprint บ่อยนะฮะ ก็ไม่เหมือนบางค่ายเท่าไหร่นะครับผมที่แบบคุณภาพก็ดีเนาะแต่ทำไม reprint น้อยก็ไม่รู้นะฮะ ซึ่ง ผมอธิบายหน่อยแล้วกันนะว่าใน spin-off ภาคเนี่ยภาคของน้องเมกุมินคนเนี่ยคือจริงๆถ้าในเรื่อง konosuba ภาคหลักนะครับผมก็จะเรียกได้ว่าเป็นอยู่ในช่วงที่น้องเขาเรียนจบเรียนอะไรเสร็จหมดแล้วนะครับผมก็จะมาอยู่กับตี้ของพระเอกนะฮะแต่ว่าพอเป็นในเรื่อง spin-off เนี่ยจะเป็นเรื่องสมัยที่น้องเขายังเรียนอยู่โรงเรียนเวทมนต์นะครับผมแล้วก็ อธิบายเกี่ยวกับว่าทำไมบ้านน้องเขาเป็นยังไงนะผมความเป็นมาของตัวน้องเนี่ยเขาเป็นยังไงซึ่งเอาจริงๆปูมหลังเขาเนี่ยผมไปอ่านมาก่อนหน้านั้นนะฮะก็ น่าสงสารนิดหน่อยนะ <laughs> น่าสงสาร แต่ก็น่ารักดีนะ ผมโตขึ้นมาก็เป็นเด็กน้อยผู้แบบว่ามีความสดใสเนาะ ก็สำหรับใครที่ชอบน้องเมกุมินก็คงไม่พลาดที่จะซื้อมาอ่านนะผมขอให้ระเบิดตุ้มๆนะฮะ ราคาเล่มละ115 บาทนะผมใครมีเงินก็ซื้อนะฮะ ใครมีเงินก็หามาซื้อนะครับผม โอเค คลิป unbox วันนี้ก็คงเป็นคลิปสั้นๆเนาะ ไม่รู้ว่าสั้นหรือเปล่านะผม ไว้เจอกันใหม่โอกาสหน้าแล้วกันนะฮะ หนังสือเรื่องต่อไปที่ผมจะมา unbox คือเรื่องอะไร ไว้ติดตามชมกันต่อไปนะผม ส่วนตอนนี้ผมขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ อย่าลืมดูคลิปสอนสั่งหนังสือด้วยล่ะ ไปละ